สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบกับ ช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้รอกตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทางค่าย Shimano นะครับ ก็เปิดตัวไปหมาดๆสดๆร้อนๆนะครับ แล้วก็ มาวางจำหน่ายในเดือนมีนานี้นะครับ ก็วางจำหน่ายเดือนมีนาเป็นเดือนแรกเลยนะครับเป็นรอก spin นะครับ รอก spin Shimano Sahara นะครับ Sahara เบอร์ 1000 นะครับเริ่มกันก็เป็นรอกปีใหม่ล่าสุดปี 2022 เลยนะครับ ก็ในซีรีส์ของ Sahara นี้นะครับ ก็ทิ้งมาประมาณ เกือบ5 ปีแล้วนะครับ กว่าจะออกเป็นรุ่นใหม่มานะครับ ก็เป็นรอกที่ รุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าก็นิยมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Sahara เนี่ยเขาจะทำเป็น body ให้มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ มีการใช้งานนะครับที่ทนทานนะครับ เน้นการใช้งานที่ทนทานนะครับ อะไรภายในไม่ซับซ้อนนะครับ และก็ตัวนี้ตัวปีใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับ ผมก็ไปหาซื้อมาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีประกันนะครับ บริษัท Eastern นะครับ Eastern นะครับ Eastern ประเทศไทย Eastern Fishing Tackle จำกัดนะครับ นะครับ ก็เป็นเบอร์ 1000 นะครับ เบอร์ 1000สำหรับเบอร์ 1000 นี้นะครับ สเปคนะครับคร่าวๆนะครับ ผมก็จะเป็นรอบ 5.0 นะครับ เบรก 3 กิโลกรัม น้ำหนัก 205 กรัมนะครับ แล้วก็ ลูกปืนทั้งหมด 4+1 ตลับนะครับ เก็บสายหมุน 1 รอบได้ 66 เส้นนะครับ มาดู สายนะครับ ถ้าเป็นสมมติถ้าเป็น PE 2เนี่ยได้ 100 เมตรนะครับ PE 2ได้ 100 เมตร นะครับสำหรับเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับที่ ชิมาโน่เขาใส่มาให้นะครับ ก็จะมีนี่เลยครับ เกียร์นะครับเป็น ฮากาเนะเกียร์นะครับ ก็คือเป็นเกียร์ที่มีความแข็งนะครับ เหมือนรุ่นพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นnasci ปี 2021 นะครับ แล้วก็ Stradic นะครับนะครับ ก็มีความแข็งในเกรดเดียวกันนะครับ และก็เป็น GC Body นะครับ ก็เขาเรียกว่า ศูนย์ของรอกเนี่ย ก็เวลาเราหมุนเนี่ยมันจะ เป็นความ balance ที่อยู่กึ่งกลางพอดีนะครับทำให้ ลดแรงเหวี่ยงนะครับ แรงเหวี่ยงได้น้อยนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะมี ระบบ X-Shift นะครับ X-Shift ของทาง Shimano นะครับ ก็ แล้วก็ระบบ ARC Spool แล้วก็ระบบSilent Drive นะครับ Silent Drive นี่ก็จะเป็นการทำงานของระบบภายในเนี่ยที่เงียบขึ้นนะครับ ที่เงียบขึ้นแล้วก็ smooth ขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างในตัวนี้นะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันของทาง Shimano นะครับ แล้วก็ คู่มือต่างๆนะครับ ไดอะแกรมเขาให้มาเยอะมาก <laughs> เนี่ยสารหัสซาร่านะครับ ให้มาเยอะมากครับ คือไดอะแกรมคู่มือนี่เป็นปึกแล้ว <laughs> นะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาผ่านะครับ ให้ดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดกล่องมานะครับ นะครับ ก็เป็นตัวรอกเลยนะครับ ก็อยู่ในกล่องนะครับ นอกนั้นผมไม่เห็นพวก แผ่นซิมแผ่นอะไรนะครับ ไม่มีนะครับ คือถ้าเทียบกับ Shimano Star Shimano Nasci ที่เป็นรุ่นพี่ที่ขยับขึ้นไป1 step เนี่ยนะครับ ก็ อันนั้นเขามีมาให้นะครับ นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ Shimano Sahara ปี 2022 นะครับ ให้ดูมิติตัวรอกกันก่อนนะครับ ภายนอกนะครับ body จะเป็นสีออกสีดำด้านนะครับ ดำด้านเบอร์ 1000 นี่นะครับ เบอร์ 1000 ก็จะเป็น spool ลึกนะครับ นะครับ ตัวรอกออกทรงแนวทันสมัยขึ้นนะครับ แล้วก็สปอร์ตมากขึ้นนะครับ กว่ารุ่นที่แล้วนะครับ คือปรับดีไซน์ใหม่หมดนะครับ ตามรุ่นพี่นะครับ อย่างพวก Nasci นะครับนะครับ นี่นะครับ แขนเป็นแขนเกลียวแล้วนะครับ แขนเป็นแขนเกลียวแล้ว เป็นแขนเกลียวนะครับ นี่ครับ แขนเกลียวนะครับ แล้วก็ แขนเกลียวแต่ไม่มีซีลยางนะครับ ไม่มีซีลยางนะครับ นะครับ เห็นเฟืองข้างในนะครับอันนี้นะครับ เฟืองสีดำนะครับ เดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ ลองหมุนดู ถือว่าจับได้กระชับมือมากนะครับ นี่ความลื่นนะครับ ลูกปืน4+1นะครับโอ้ หมุนลื่นเบามือดีมากนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปฟังคลิกเสียงกันหน่อยนะครับ คลิกเสียงนะครับ คลิกเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม สัดส่วนตัวรอกเบอร์ 1000 นะครับ โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้สมส่วนดีเลยนะครับผมนะครับ สมส่วนดีนะครับ สวยเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ เบอร์ 1000 ก็ เบอร์ 1000 spool ลึกก็เอาไว้ ตกนะครับ ปลาทั่วไปหรือว่างานกระสูบงานช่อนเนี่ยสบายเลยครับ หรืองานเก็บตกพวกกระพงนะครับได้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ผมก็ แล้วเราเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ต่างๆเลยนะครับ จุดไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ แขนหมุนนะครับ ผมก็ ดูแล้วก็จะคล้ายๆกับแขนหมุนของอันเตก้านะครับ นี่นะครับ เป็น วัสดุนะครับ เป็นแขน robot เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ นี่ครับ แล้วก็ knob นะครับ knob เป็น knob แบนนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า knob ทำออกมาเปลี่ยนลูกปืนได้หรือเปล่านะครับ ต้องไปดูนะครับ เป็น bush นะครับ2นะครับ นี่ครับ knob เป็น bush มา2นะครับ2ตลับวงใน4มิลนะครับ วงนอก7มิลนะความหนา 2.5 นะครับ 2.5 spool กับระบบเบรกนะครับกำลังเบรก3กิโลนะครับ ฝาเบรกนะครับก็จะมี เคลือบโครเมียมตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นด้านใต้นะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝาพลาสติกนะครับ ไม่มีซีลยางนะครับ แผ่นเบรก เนี่ยครับแผ่นเบรกนะครับ อันนี้ฝากดเบรกนะครับ เดี๋ยวดูระบบเบรกหน่อย แผ่นเบรกเป็นแผ่นสักหลาดแบบละเอียดนะครับ แล้วก็ชโลมจาระบีไว้นะครับ นะครับ แผ่นเดียวนะครับ แผ่นเดียว ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นะครับสำหรับตัว spool นะครับ spool ก็เป็น spool anodize สีทองนะครับ สีทอง ตัดดำนะครับ ก็ จะมีบอกสกรีนเบอร์นะครับ 1,000 แล้วก็สเปคสายนะครับ ตัวเกี่ยวสายเป็นพลาสติกนะครับ นี่ตรงนี้ก็สกรีนชิมาโน่นะครับ ก็ spool รุ่นใหม่นะครับ นี่นะครับ นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ นะครับ ข้างในก็จะมีตัวกรีดเสียงนะครับ ตัวกรีดเสียง เรียบร้อยดีนะครับ spool นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นชุดของ คลิกเสียงนะครับ แล้วก็มีแผ่นซิมนะครับรองอยู่ข้างในนะครับ อันนี้เป็นแผ่นกรีดเสียงนะครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับโรเตอร์นะครับ เดี๋ยวไปถอดโรเตอร์กันก่อนนะครับ ก็ถ้าถอดโรเตอร์นะครับ ก็จะมีลูกศรบอกนะครับ unscrew นะครับ นี่นะครับ unscrew ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็นการถอดน็อตโรเตอร์นะครับ นะครับ ก็น็อตโรเตอร์ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ นี่ครับ ถอดมาแล้วนะครับ ผมอันนี้จะเป็นโรเตอร์นะครับ ก็วัสดุตัวรอกนะครับ ตัวรอกกับ ตัวโรเตอร์เนี่ยคาดว่านะครับ ไม่ใช่โลหะนะครับ แล้วก็ ไม่น่าจะใช่วัสดุ CI4 นะครับ เพราะไม่ได้บอกไว้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นวัสดุ ตัวเดียวกับ ตัว Nasci นะครับ โรเตอร์นะครับ แข็งนะครับ ไม่ใช่ไม่แข็งนะครับ มีให้ตัวบ้างนิดหน่อยแต่ก็นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูระบบเปิดปิดหน้ารอกก่อนนะครับ นี่ครับระบบเปิดปิดหน้ารอกก็จะเป็นสปริงโชคนะครับแบบนี้นะครับผม เปิดปิดหน้ารอกเนี่ย เขาจะให้ เป็นหมุดล็อกมาให้นะครับเห็นไหมครับพอเปิดสุดแล้วมันจะมีเสียงดังคลิกนะครับ นี่นะครับเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของเวลาเราตีสายออกไปเนี่ยสปริงมัน จะไม่ดีดกลับนะครับ เดี๋ยวไปดูชุด line roller กันหน่อยนะครับ มีลูกปืนมาไหมนะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นชุด line roller นะครับของรอกตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีลูกปืนมาให้นะครับก็เป็น bush คล้ายๆ bush สแตนเลสเลยนะครับเนี่ยนะครับ bush สแตนเลสนะครับ จะไปดูในส่วนของ body นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จุด ที่เขาใส่ใจมาคือว่าพวกน็อตต่างๆนะครับเขาก็จะให้น็อตเป็นสีดำมาหมดแล้วนะครับส่วนที่เป็นน็อตสีขาวมันก็จะอยู่กับพวกสีที่มันเป็นโทนสีขาวสีเงินนะครับนะครับ ครับก็เปิดฝาออกมานะครับนี่เลยนะครับ ฝาฝั่งนี้นะครับก็มีลูกปืนอยู่1ตลับนะครับ ลูกปืนนะครับผมฝา body นะครับ วงในอยู่ที่7มิลนะครับวงนอกอยู่ที่13มิลนะครับความหนาอยู่ที่4มิลนะครับ นะครับเฟืองนะครับฮากาเนะ เฟืองฮากาเนะนะครับนี่นะครับก็เป็นเฟืองสีดำนะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับของชิมาโน่นะครับ ก็ คุณภาพก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่นะครับ ฮากาเนะเฟืองฮากาเนะ นะครับ เฟืองก็งานเรียบร้อย ดีนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีลูกปืนอยู่อีก1ตลับนะครับนี่นะครับลูกปืนนะครับ ลูกปืนฝารอกฝั่งนู้นนะครับ วงในนะครับจะอยู่ที่7มิลวงนอกจะอยู่ที่11มิลนะครับแล้วก็ความหนาจะอยู่ที่3มิลนะครับก็ระบบภายในนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ชิมาโน่ ก็ตรงนี้ก็จะมี แหวนนะครับประคองเฟือง pinion อยู่นะครับผมถอดออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้ น็อตชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ นี่นะครับ ชุดลูกปืนกันตีกลับ ก็ระบบ X-Shift ก็จะมีเฟือง แล้วมีลูกปืนประคองนะครับ ลูกปืนประคองทั้งบนและล่างนะครับเนี่ยครับ ลูกปืนประคองนะครับลูกปืนตัวล่างนะครับวงในอยู่ที่5มิลนะครับวงนอกอยู่ที่8มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับแล้วก็ลูกปืนเฟือง pinion ตัวบนนะครับวงในจะอยู่ที่7มิลนะครับวงนอกอยู่ที่14มิลนะครับความหนาอยู่ที่5มิลนะครับโอ้ลูกปืนหนามาก มาดูเฟือง pinion ของรอกรุ่นนี้นะครับ นี่เฟืองพรีเนียนนะครับ ก็งานกัดกลึงก็ตามฉบับชิมาโน่นะครับ กัดกลึงออกมาได้เรียบร้อยดีมากนะครับผม นะครับ <laughs> นะครับ แกนของรอกรุ่นนี้นะครับ นะครับนี่ครับ แกนรอกนะครับก็ เป็นสเตนเลสนะครับค่อนข้าง ผมว่าน่าจะ4มิล เนี่ยครับ4มิลนะครับแกนกลางนะครับ ชุดเฟืองเกียร์สายก็จะไม่มีลูกปืนอยู่นะครับผมเวลาใส่นะครับมันจะมี เนี่ยครับเดือยตรงนี้อยู่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ต้องใส่ร่อง นี่ครับร่องตรงนี้นะครับ ให้เข้าไปในเดือยนะครับถึงจะลงล็อกของมันนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการผ่ารอก Shimano Sahara 2022 นะครับเบอร์ 1000 นะครับก็ปรับ body ปรับอะไรใหม่หมดเลยนะครับสำหรับราคาก็จะ ใกล้เคียงราคาเดิมนะครับของปีที่ผ่านมานะก็อยู่ราคามันอยู่ที่ประมาณ 2,300 ถึง 2,400 บาทนะครับโดยประมาณนะครับก็ถือว่าเป็นรอกที่ ในราคา 2,000 ต้นๆเนี่ย ก็น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับในแบรนด์ของแบรนด์หลักๆนะครับแบรนด์ใหญ่นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับน้าๆนะครับก็ ช่วยกัน แชร์ก็ได้นะครับ ไปแชร์ตามกลุ่มต่างๆได้นะครับผมเป็นข้อมูลให้กับน้าๆที่ประกอบการตัดสินใจนะครับเรื่องรอกตกปลานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ